สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้องในยามเช้าๆ ล่าสุดพี่น้อง ฝนมาอีกแล้ว <laughs> ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ลงมานั่งเฝ้ากล้าสิได้ขึ้นเมือแล้วแหละ มึงแน่ แตกเงาะคุยุขยาอยู่ พี่น้องเอ้ย มืดกำดำเขียวมาอีกแล้ว ตกคู่มื้อคู่มื้อพี่น้อง ยามมื้อเช้านะ บ่แม่นว่าบ่อยากให้มันตกดอกพี่น้อง คันมันดีแต่หัวปีแนวนี้แหละ ย่านมันกานนั่นนี่พี่น้อง ย่านมันถิ่มช่วง ย่านมันถิ่มช่วง ช่วงที่กล้ายาวแล้วบ่มีน้ำดำนะ ย่านแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย กล้าเฮากะตกนำหลังหมู่อีก เฮากะตก สิขึ้นเมือแล้ว ฝนมาแล้วบ่ มืดกึ๊บเลย มืดกึ๊บมาแล้ว อะไรจะขนาดนี้ ไก่น้อยทันได้ตื่นพี่น้อง คอกงัว อันนี้เป็นคอกงัว เจ๊ต่วนก็ว่าสิมาเอางัวมื้อนี้ ฟังเบิ่ง คันฝนแฮงนางก็คือสิบ่ได้มา ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ไก่อย่าไปลงเด้อ ฝนตกอยู่ก็สิไปลงเบิ่ง เอ้ว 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 ฝนตกอยู่ก็สิไปไก่กับพี่น้องเอ้ย จะแม่นเด้ ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว สิบ่ฮอดเถียงคักๆ มาแล้ว มาแล้วพุ้น ตกเป็นเส้นเป็นสายมาแล้วพุ้น โอ้โก้ย ฝนมาแล้ว มันมาอีกแล้ว มันมืดมาอีกแล้ว น้ำสิออกแก่งบ่ กะดอแท้ ตกคู่มื้ออีหลีหลอ มื้อนี้บ่ได้เข้าเบิ่งเห็ดเฟืองซ้ำ ยังมัน ฝนสิตกแหละ โอ้ย มาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย มืดกึบมืดกล่อง ว่าฝนตกกะสิพากันงมไปลงไก่ก็ได้ อย่าเกินอยู่ ฝนก็ตกคู่มื้อ ตกคู่เช้า โอ้ มันไหล ไหลไปทางอื่น มืดก่ำดำเขียว มันก็ปบขึ้นมาก็เป็นเนาะเสือ มันลิ้น เพราะบ่ให้คนไปทางใด ยามมื้อเช้ามาแล้วมันลิ้นแยะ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  มันลมกายมันไปเบิด มันเลยบ่แฮง มืดอึคือจนบ่เห็นหยัง ฝนแฮงอยู่บ้านเจ๊ต่วนว่าสิมาเอางัว ฮะ ตื่นแล้วพี่น้อง เสียงหยังสิบๆ ตื่นมาแล้วไห้หากันโลดได๋ อันหยังก็หากะลุกมาแต่กันหว่างกี้นี่ ไปเอาส้งนะลูก ส้งในผ้าห่มนะไว้ เข้าไปเอาส้งบักหล้าแหน่ลูกอะ ส้งอยู่ในหั้นเด้ลูก โอ้ย โอ้ย เบิ่งก่อนนะ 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 ตื่นมาแล้วไห้หากันโลดได๋กับพ่อ ไปหาส้งหาเสื้อแขนยาวนุ่งให้เทวดาก่อนพี่น้องเอ้ย ห้วย <laughs> ผู้บ่าวแพมเพิร์ส ผู้บ่าวแพมเพิร์ส <laughs> ไผตื่นสวยลูก ฮะ ไผตื่นสวย บักหล้าบ่ มา ไปเนี่ย
เอา
ใส่ชุดเหลืองว่าแม่นยาพ่อแท้บัดนี้ ไปไส ไปไส ไปเตียง
เอานอนนำด้วย
หึ เออ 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 แม่สิอุ้มเอาดอก <laughs> บักหำใส่สูทไผ เออ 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 บักหำใส่สูทไผ ให้อีแม่ไปปงซับไว้แล้วให้อุ้มเอาบักหล้า อีแม่ไปปัดเตียงก่อนเด้อ ยืนถ่าเด้อ